ทีมชาติไทยชวดได้ศศลักษณ์มาล่าแชมป์อาเซียน โค้ชซิโก้โค้ชแบนเห็นตรงกันมาโน่จะพาช้างศึกผงาดได้ เมืองทองต้องแก้และเสริมจุดนี้รับรองไปได้ไกลแน่สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยคลิปนี้มีเรื่องของทีมชาติไทยนะครับล่าสุดอาจจะไม่ได้ศศลักษณ์ไหประโคนนะครับแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยจากทีมเคลีกอย่างชุนบุกฮุนไดมอเตอร์มาร่วมทัพเพราะว่ามีเรื่องสำคัญเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็มาคุยกันหน่อยว่า ทีมชาติไทยชุดนี้ไม่มีศศลักษณ์จะมีผลกระทบเยอะแค่ไหนนะครับรวมไปถึงบรรดาโค้ชในเมืองไทยรวมถึงนักเตะระดับตำนานทีมชาติไทยออกมาเชื่อมั่นเลยว่ามาโน่โพกิ้งจะพาทัพช้างศึกผงาดในชิงแชมป์อาเซียนได้นะครับเดี๋ยวมาคุยกันรวมถึงมาคุยถึงเมืองทองกันด้วยวันนี้มีมาฝากกันนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ใน channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ แปดหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในช่วงแรกของคลิปนี้นะครับไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับหรือว่าชิงแชมป์อาเซียนนะครับโดยทัพช้างศึกจะลงสนามเกมแรกด้วยการพบกับติมอร์เลสเตในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะครับใกล้เข้ามาแล้วนะซึ่งเดี๋ยวทางมาโน่โพกิ้งนะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยจะประกาศรายชื่อ สามสิบ นักเตะทีมชาติไทยไปลุยชิงแชมป์อาเซียนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนน่าสนใจอย่างมากนะครับล่าสุดมีเรื่องที่น่าสนใจของทีมชาติไทยเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากนะครับเมื่อทีมชาติไทยชุดนี้มีรายงานว่าจะหมดสิทธิ์ได้ตัวศศลักษณ์ไหประโคนนะครับแบ็กซ้ายดีกรีเคลีกจากทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์มาร่วมทัพเพราะว่าศศลักษณ์มีอาการบาดเจ็บและร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับคือในตอนนี้ทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็ได้ยื่นจดหมายให้กับสโมสรในเมืองไทยแล้วก็สโมสรในต่างประเทศที่มีนักเตะไทยค้าแข้งอยู่ที่อยู่ในข่ายจะมาช่วยทีมชาติไทยในการลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับนะครับทางฝั่งของสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็ได้ยื่นจดหมายไปให้ทางชุนบุกที่มีศศลักษณ์มีโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่มีพี่อุ้มธีราทรแล้วก็มีซัปโปโรที่มีพี่เจชนาทิพย์รวมไปถึงต้นสังกัดของโจนาธานเข็มดีธนวัฒน์แล้วก็พี่ตองกวินนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ได้ตอบกลับจดหมายที่ทางสมาคมส่งไปขอตัวศศลักษณ์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ตอบกลับสมาคมกีฬาฟุตบอลว่าศศลักษณ์ไม่สมบูรณ์ที่จะลงช่วยทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าในการฝึกซ้อมตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมจนถึงตอนนี้เนี่ยศศลักษณ์ก็ยังไม่สามารถที่จะซ้อมได้เต็มรูปแบบและคาดว่าไม่น่าจะทันในการมาช่วยทีมชาติไทยในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้นะครับเท่ากับว่าโอ้ทีมชาติไทยน่าเสียดายนะครับที่ศศลักษณ์จะไม่สามารถมาช่วยทัพช้างศึกได้แต่เอาจริงๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยยังพอมีโอกาสเพราะว่าเป็นทาง บิ๊กโจพาทิตย์สุวพงศ์นะครับให้สัมภาษณ์ผ่านทางสยามสปอร์ตเกี่ยวกับเรื่องของศศลักษณ์ไหประโคนเขาบอกว่าทางชุนบุกเนี่ยได้ส่งหนังสือตอบกลับให้ทางสมาคมว่าศศลักษณ์เนี่ยมีสิทธิ์มาช่วยทีมชาติไทยได้นะแต่ทว่าณตอนนี้เจ้าตัวยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็ขึ้นอยู่ที่ว่ามาโน่โพกิ้งจะตัดสินใจเรียกติดทีมหรือเปล่าเพราะสภาพร่างกายศศลักษณ์ไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่ผมมองว่าที่ชุนบุกเขาพูดมาแบบนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากให้ศศลักษณ์มาเสี่ยงแน่นอนเพราะตอนนี้สภาพร่างกายของเขายังไม่สมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและอีกอย่างนะตอนนี้คือศศลักษณ์ยังเป็นนักเตะของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับในช่วงระหว่างที่ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนแข่งขันอยู่เนี่ยพวกเขามีสัญญาจนถึงช่วงปลายปีนี้ เพราะก็รอดูเลยผมว่าไม่น่ามาได้แล้วนะครับแบบนี้ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับศศลักษณ์ไหประโคนเพราะว่าอยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าฝีเท้าของเจ้าพีเนี่ยจะพัฒนาขึ้นแค่ไหนเมื่อไปอยู่ฟุตบอลเคลีกถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงมากนักและห่างจากสนามไปนานแต่ผมก็มองว่าประสบการณ์จากฟุตบอลเคลีกก็น่าจะช่วยได้เหมือนกันนะครับแต่ปรากฏว่าพอไม่ได้ศศลักษณ์มาก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายแต่ถามว่ามีผลกระทบเยอะแค่ไหนผมมองว่าก็อาจจะมีไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยมีตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันที่ standby แน่นอนนะครับในการเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยผมว่าพี่อุ้มไม่น่ามีปัญหาแน่นอนนะครับน่าจะมาช่วยทีมชาติไทยได้เพราะมารินอสก็เหมือนว่าก็พร้อมให้โอกาสพี่อุ้มมาช่วยทีมชาติไทยในชิงแชมป์อาเซียนนะครับขณะที่คนอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในข่ายก็จะมีพีรพัฒน์โนชยานะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าถ้าเกิดเขามีความฟิตสมบูรณ์และเต็มร้อยก็น่าลองในทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์อาเซียนคือเควินดีลมลำนะครับพอหายเจ็บกลับมาเล่นกับการท่าเรือดีมากและจังหวะคอสบอลของเควินน่าสนใจเหมือนกันนะครับก็รอดูคือมีตัวแทนเยอะสำหรับศศลักษณ์ไหประโคนนะครับก็ให้เจ้าพีหายไวๆแล้วกันเพื่อที่จะมีโอกาสกลับมาช่วยชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในอนาคตก็รอดูและที่น่าสนใจว่าในช่วง หลังจากนี้เนี่ยเจ้าพีจะโดนชุนบุกซื้อขาดหรือจะกลับมาอยู่กับบุรีรัมย์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามจริงๆนะครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้แฟนบอลชาวไทยก็ลุ้นกันว่า จะมีนักเตะทีมชาติไทยคนไหนถอนตัวเนื่องจากมีการบาดเจ็บบ้างก็รอดูนะครับว่าตอนนี้ฟุตบอลไทยลีกก็แข่งขันแบบเข้มข้นขณะที่ฟุตบอลเจลีกทั้งในตัวของพี่อุ้มธีราทรพี่เจชนาทิพย์ก็เป็นตัวหลักของทั้งสองทีมเลย ก็หวังว่า นักเตะจะไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็มาช่วยทีมชาติไทยฟูลทีมในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ก็รอติดตามกันครับจากนั้นนะครับอย่างที่ทราบว่าในชิงแชมป์อาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup หนเนี่ยใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับซึ่งกระแสเนี่ยแน่นอนครับแฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจนะครับเพราะว่าทางทีมงานทีมชาติไทย ชุดชิงแชมป์อาเซียนหนนี้เนี่ยทั้งมาดามแป้งแล้วก็มาโน่โพกิ้งประกาศออกมาชัดเจนเลยนะครับว่าต้องการพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์ให้ได้เพื่อเรียกศรัทธากระแสทีมชาติไทยกลับมาให้ได้นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอีกแป๊บเดียวก็จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับก็จะมีความคิดเห็นของคนในวงการฟุตบอลไทยผมหยิบยก ความคิดเห็นของสอง นักเตะระดับตำนานและเป็นโค้ชที่ได้รับการยอมรับจากนักฟุตบอลไทยในปัจจุบันเยอะมากๆก็คือโค้ชแบนทศตวรรณกับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับในมุมมองว่ามาโน่โพกิ้งจะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ได้หรือไม่ก็มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามทั้งสองคนทั้งโค้ชแบนและโค้ชซิโก้นะครับเอาทางฝั่งโค้ชแบนกันก่อนโค้ชแบนพูดได้อย่างน่าสนใจนะครับเขามองว่าในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ที่มาโน่โพกิ้งคุมทีมชาติไทยเนี่ยเขามองว่าไหวอยู่ถ้าได้นักเตะตัวหลักกลับมาครบและอย่างองค์ประกอบผู้เล่นของนักเตะไทยในอาเซียนเนี่ย นักเตะไทยเหนือกว่าอยู่แล้วยิ่งแค่ได้เจชนาทิพย์อุ้มธีราทรมุ้ยธีรศิลป์แดงดามาพร้อมกันเชื่อว่าจะช่วยยกระดับมาตรฐานของทีมชาติไทยให้สูงขึ้นแน่ๆเพราะโค้ชแบนเคยร่วมงานกับนักเตะทั้งสามคนตอนสมัยอยู่กับเมืองทองและปรากฏว่าตอนนั้นโอ้โหนักเตะสามคนเนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับทั้งการต่อสู้กับทีมจากเจลีกแล้วก็เป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกนะครับโค้ชแบนเชื่อว่าทั้งสามคนจะช่วยยกระดับทีมชาติไทยและเขาก็มองว่าเขาเนี่ยคิดว่ามาโน่โพกิ้งจะสามารถบริหารจัดการเรื่องของตัวผู้เล่นและแท็กติกได้ดีอยู่แล้วและก็มองว่ามาโน่โพกิ้งมีโอกาสจะพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์ได้สูงเหมือนกันนะครับอันนี้ในมุมมองของโค้ชแบนนอกจากนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ยังสอบถามไปอีกว่าเรื่องของการเก็บตัวน้อยเนี่ยจะมีผลหรือเปล่าโค้ชแบนบอกว่าเรื่องของเวลาการเก็บตัวอาจจะดูสั้นไปหน่อยอาจจะมีส่วนอยู่บ้างในเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมแต่ว่าแล้วแต่มาโน่เลือกถ้ามาโน่เลือกผู้เล่นที่ร่วมเล่นด้วยกันมานานเล่นตามแท็กติกรู้ใจมาโน่หรือเล่นเพื่อมาโน่ซึ่งนักเตะที่คุ้นเคยและมาเล่นร่วมกันเนี่ยในช่วงระยะเวลาตรงนี้ก็จะสามารถใช้ความสัมพันธ์ที่ดีและทำให้ทีมชาติไทยไปได้ไกลแต่ถ้าเกิดหากเลือกนักเตะหน้าใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นห่วงในเรื่องของความสัมพันธ์ในการเล่นก็อยู่ที่ว่ามาโน่โพกิ้งจะ balance นักเตะยังไงให้เข้ากับแท็กติกมากที่สุดแต่เชื่อว่าทีมชาติไทยในยุคของมาโน่จะมีเกมบุกที่สนุกแน่อันนี้เป็นคำพูดของโค้ชแบนนะครับก็พูดได้อย่างน่าสนใจเพราะโค้ชแบนก็เป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตที่อยากให้มาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ในสายตาแฟนบอลเพราะโค้ชแบนก็พิสูจน์ฝีมือมาแล้วนะครับปัจจุบันก็ทำแบงคอกเป็นจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีกรวมถึงเคยพาเมืองทองเป็นแชมป์ไทยลีกมาแล้วนะครับรวมไปถึงมีทัศนะของโค้ชซิโก้ด้วยนะครับโอ้โหช่วงนี้โค้ชซิโก้ฮอตนะครับมีงานในเรื่องของการสัมภาษณ์เกี่ยวกับทีมชาติไทยเยอะรวมไปถึงเขาก็กำลังเตรียมทีมในการที่จะกลับไปที่ฮองอัญญาลายที่เวียดนามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไป ฝึกซ้อมพานักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวในช่วงปีหน้าและในส่วนของฮองอัญญาลายเพราะโค้ชซิโก้ก็ยังคงทำทีมฮองอันต่อนะครับโค้ชซิโก้ที่เคยพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์สองสมัยในรายการชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก นะครับเขาก็ได้เผยถึงมาโน่โพกิ้งด้วยโค้ชซิโก้บอกว่าถึงวันนี้มาโน่แทบจะไม่ใช่คนต่างชาติแล้วเขาน่าจะรู้จักนักเตะไทยมากกว่าโค้ชหลายๆคนรวมไปถึงการที่เขาได้คุมทีมในเมืองไทยมาอย่างยาวนานทำให้เขาเนี่ยรู้จักนักฟุตบอลไทยอย่างดีเพราะฉะนั้นตอนนี้มาโน่จะเลือกใครแทบจะรู้หมดแล้วว่าสไตล์เป็นยังไง และเขาก็รู้ว่ามาโน่เนี่ยจะเอาใครเล่นในระบบของเขาแล้วก็เชื่อว่ามาโน่เนี่ยมีรายชื่อนักเตะอยู่แล้วและคิดว่าทุกคนที่มาโน่เรียกมาจะเล่นเข้ากับระบบแน่นอนทั้งระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม หนึ่ง สอง แบบไดมอนด์เพราะฉะนั้นน่าสนใจอย่างมากว่า สิบเอ็ด ตัวแรกที่มาโน่จะส่งลงสนามจะเป็นใครแต่เชื่อว่าตอนนี้มีอยู่ในใจมาโน่หมดแล้วแทบจะไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชซิโก้ก็มั่นใจในตัวของมาโน่เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่านี่เป็นตำนานของทีมชาติไทยแล้วก็เป็นเฮดโค้ชที่ได้รับการยอมรับจากนักเตะไทยและแฟนฟุตบอลชาวไทยก็มั่นใจในตัวมาโน่โพกิ้งก็ถือว่าเป็นการให้ความมั่นใจก่อนที่มาโน่จะคุมทีมชาติไทยในการลุยชิงแชมป์อาเซียนก็ติดตามนะครับน่าสนใจจริงๆในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้โอ้โหเฝ้ารอกันเลยนะครับรอติดตามกันวันแรก ห้า ธันวาคมเจอกับติมอร์เลสเตเกมนี้ถ้าประเดิมได้สวยก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับส่วนการประกาศรายชื่อย้ำอีกครั้ง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเราจะรู้กันแล้วนะครับว่า สามสิบ นักเตะทีมชาติไทยจะมีใครมาบ้างรอติดตามกันครับจากนั้นนะครับขยับไปพูดถึงเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยเกมล่าสุดได้นั่งดูเต็มๆนะครับแต่ที่พวกเขาบุกไปแพ้แบงคอกด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามถึงแม้ว่าเมืองทองจะมีตัวผู้เล่นมากกว่านะครับแต่ต้องยอมแล้วว่าเกมนี้คุณภาพแบงคอกดูดีกว่าชัดเจนอาวุธของแบงคอกหนักแล้วก็โค้ชแบนก็รู้ว่าเมืองทองจะมายังไงก็ปิดเกมได้หมดก่อนที่เมืองทองจะแพ้ไปนะครับเกมนี้มาริโอกลับมาคุมข้างสนามได้แล้วด้วยนะแต่ผมก็เห็นปัญหาหลายอย่างของเมืองทองจากเกมนี้เหมือนกันนะครับที่ถ้าเกิดอยากจะพัฒนาแล้วก็สามารถต่อกรกับทีมอย่างแบงคอก บี จี หรือบุรีรัมย์ได้ดีกว่านี้เพราะต้องยอมแล้วว่าเมืองทองในฤดูกาลนี้เนี่ย ทีมที่คุณภาพต่ำกว่าพวกเขาหรือใกล้เคียงกันเนี่ยเมืองทองเก็บได้หมดแต่ทว่าเมืองทองเนี่ยด้วยความที่ตอนนี้เขายังเป็นเก่งเล็กอยู่ยังมีนักเตะวัยรุ่นเยอะต้องรอเวลาประสบการณ์บ่มเพาะการไปเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยเมืองทองโดนหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ บี จี แล้วก็แบงคอกรวมถึงการท่าเรือนะครับก็มีชนะเชียงรายได้นะแต่ผมมองว่าก็เป็นการพัฒนาการที่ดีสำหรับเมืองทองนะครับแต่ที่สำคัญผมมองว่าเลขสองเมืองทองอาจจะมีการเสริมทัพเหมือนกันนะครับผมมองว่าตอนนี้เมืองทองต้องแก้ปัญหาในเรื่องของเกมรับกันหน่อยเพราะเสียประตูค่อนข้างง่ายจริงๆนะครับต้องมีแท็กติกการเล่นเกมรับที่ ต้องดีกว่านี้ผมว่ามาริโอต้องแก้ไขเรื่องนี้ด่วนนะครับ ด้วยการที่เซนเตอร์เนี่ยผมว่าเซนเตอร์เมืองทองเป็นวัยรุ่นหมดอะทั้งลูคัสโฮชาก็วัยรุ่นชาติชายแสงดาวก็วัยรุ่นมาโคบาลินี่ก็วัยรุ่นการที่ในช่วงเลกที่สองเนี่ยถ้าในมองผมถ้าเมืองทองจะเสริมนะการดึงเซนเตอร์ฮาล์ฟเก่าๆมาสักหนึ่งคนจะช่วยเมืองทองได้เป็นอย่างดีนะครับผมมองว่าการที่เซนเตอร์ฮาล์ฟเก่าๆมาเนี่ยจะทำให้ ชาติชายเบาลีนี่ได้เรียนรู้ประสบการณ์จากกองหลังคนนี้มากขึ้นนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเก่าๆในเมืองไทยก็มีเยอะนะผมว่าถ้าเกิดเมืองทองสนใจก็น่าจะลองดูผมว่าถ้าเกิดเสริมเซนเตอร์ฮาล์ฟเก่าๆมาได้ จะทำให้เกมรับเมืองทองแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เพราะว่าโฮชาชาติชายบอลินี่เนี่ยสามารถพัฒนาได้กว่านี้ชาติชายบอลินี่ยังวัยรุ่นเช่นเดียวกับโฮชาก็วัยรุ่นยังพัฒนาได้อีกนะครับแต่ผมมองว่าต้องมีเซนเตอร์เก่าๆมาช่วยมา เรียนรู้ประสบการณ์กันอะจะทำให้แนวรับเมืองทองดีกว่านี้เช่นเดียวกับแบ็กซ้ายนะครับผมมองว่าเป็นตำแหน่งที่เมืองทองต้องเสริมมาเหมือนกันนะวัฒนากรปีนี้ฟอร์มการเล่น drop ลงไปและการที่เอาสุพรหรือบุญทวีไปยืนเห็นได้ชัดว่ามันไม่เป็นธรรมชาติเลยนะครับ จังหวะคอสบอลริมเส้นของเมืองทองที่ปีที่แล้วอันตรายปีนี้ไม่ค่อยอันตรายโดยเฉพาะทางฝั่งซ้ายเพราะว่าบุญทวีกับสุพรเขาเป็น เท้าขวาไงจะให้คอสด้วยเท้าซ้ายเข้ามาเนี่ยความแม่นยำมันก็ต่างกับการเล่นเท้าขวาแน่นอนเพราะฉะนั้นเสริมแบ็กซ้ายผมมองว่าตัวเลือกอะแบ็กซ้ายมีหลายคนน่าสนใจนะครับเท่าที่พี่เป้เคยออกพูดนะครับว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เมืองทองมองหารวมถึงศูนย์หน้าตัวเป้านะครับเอาจริงๆก็ถ้าได้นักเตะต่างชาติมาสักคนก็ดีเลยเพราะว่าตอนนี้ศูนย์หน้าตัวเป้าของเมืองทองนะครับทั้งปรเมศแล้วก็อดิศักดิ์ไกรสรยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้เท่าที่ควรถ้าได้มาปุ๊บผมว่าเมืองทองจะลงล็อกมากกว่านี้นะครับเพราะเรื่องของระบบการเล่นวิธีการเข้าทำต่างๆเนี่ยมาริโอวางแผนมาดีและเพียงแค่วันมันติดเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของการจบสกอร์ถ้ามีตัวที่เฉียบคมบังบอลได้ยิงบอลได้มาในตำในกรอบเขตโทษคู่ต่อสู้เนี่ยผมว่าเมืองทองจะน่ากลัวมากกว่านี้นะครับก็ติดตามแล้วกันผมว่าเมืองทองน่าจะมีการขยับตลาดนักเตะในช่วงเลกที่สองเหมือนกันนะครับก็รอดูถ้ามีข่าวสารอะไรเดี๋ยวมาฝากกันนะครับแต่โดยรวมแล้วเมืองทองในช่วงเลกแรกเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจรูปแบบการเล่นโอเคนะครับแต่เรื่องของประสบการณ์ยังต้องพัฒนาและต้องเรียนรู้กันต่อไปต้องยอมแล้วเมืองทองเป็นยุคที่เปลี่ยนถ่ายสายเลือดต้องให้เวลานะครับผมว่าอีกปีสองปีจะดีขึ้นแน่นอนก็ติดตามนะครับอ่ะคลิปนี้ก็มานี้แล้วกันใน channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนี่ยสาระที่ผมนำมาฝากกันนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยมุ่งสู่ แปดหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ